ไกลเกิน ไอ้เหี้ย sniper sniper ปืนพกไอ้เหี้ย อ่ะเฮ้ยเรียบร้อยจัดเลยแค่ไปโล
น้ำหนักเกินป่ะคุณนะ
แล้วกูจะไปรู้ไหมล่ะ
น้าลองน้าลองเปิดกระเป๋า
โอเคครับ
เฮ้ยเกิน
ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
น้าเอาไปใส่ตู้ก็ได้
โอ้โหไม่ใช่ตีบีจีแล้ว
โอ้ของโคตรเยอะเลยนะรถในตู้ขอได้ดิ
อะไรนะ
ขอขอของได้ดิ
มึงรู้เหรอไอสัตว์กูมีอะไรฮะ
นี่เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยผมแอบดูอยู่นะ
ประมูลรถประชาชนเหรอ
อัพเลย
ไอ้คุณ
ครับ
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ย
โอเวอร์น้าถามว่าเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะคือกูตอนนี้กูไม่มีปืนสองในตัวแล้วเพราะกูเก็บเข้าตู้ดิ อ่ะแล้วกูก็ไปตีปืนสามเลย
ใช่ครับ
อ่าเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
ปืนสามที่มันไม่มีขีดแล้วนะ
น้าน้าเช็คน้าเช็คดีๆนะนะ นะ
ปืนสามสีขาวๆครับ
ปืนสามนะคุณน้า
ไอ้ปืนสามไม่ใช่สีขาวๆนะครับนะ
น้าสามนะ
ผมนั้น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 ขอเป็นของขอขอผมเลยผมขอลองโดนเลย
นะนะลองยิงหน่อยดิมันมัน
ไม่มีลูกต้องไป
ไม่มีลูกไม่มีลูก
มันมีหนึ่งนัดมีหนึ่งนัดครับใช่
มีลูกหนึ่งเหรอ
น้าใส่น้าใส่จุกได้ไหมอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
มันใส่จุกได้ด้วยเหรอ
เนี่ยน้าเหนียววิ่งไปรอแล้ว
ยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
กระสุนยังถึงประตูอยู่เลยอ่ะ
ไกลจัด
เกินประตูอีกอ่ะ
ไอสัตว์มันเปลี่ยนปืนได้ไงวะ
ไปนะนะเรากลับไป
มันมันมันใส่จุกไม่ได้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากลับไปนู่นก่อนอะไรนะ
มีแผนจะทำให้มันใส่ได้ไหมครับนายก
ไกลมาก
ใส่จุกไม่ได้
ไปเจ้าอี้
หรือว่าทำให้มันใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
คุณสมบัติ
เฮ้ยไปเจอไปเจอกันโดมเว้ย
เจอกันโดมค่ะใครจะเอาตังค์
ไม่มีรถครับน้าไปด้วยได้ไหมครับ
ได้
มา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 
คุณไปแล้วเพื่อน
เพื่อน
เอ้ย ไปด้วย
ใครยิงล้อกูเนี่ยไอสัตว์
เมื่อกี้เขามีนัวเนี่ย
น่าจะซิกขาที่คิดว่าเราเป็นตำรวจที่จะไล่คดีเขา
ไอคุณมันไกล ขนาดไหนวะลองหน่อยดิ
ผมผมลองขึ้นไปข้างบนอยู่อยู่ข้างบนแล้วนะยิงได้ปะ
ข้างบนไหนวะ
ข้างบนขวาบนเนี่ยนะ
บนขวาบนไหนของแม่งวะไอ้นายเฮียนี่ ไกลเกิน ไอ้เหี้ย sniper sniper ปืนพกไอ้เหี้ย ไอ้ยืนเด้คุณ โอ้โห เออ เออคุณนายกครับ โดนปะวะ โดนด้วย ไอ้เหี้ยกูยิงแต่หน้าโดมขึ้นสะพานโดนอ่ะ มันบ้าเปล่าวะ
แลนเขียวโอ้โห แต่เมื่อเกือบถึงเอ้ย
โอเค โอเค
น้ำไม่ต้องถือ sniper แล้วนะอันนี้
เออโอเค
อนาคตน่าจะมี scope ผมว่า
<laughs> ไกลเกิน
ขอขอ ขาดทองอีกสองก็เหล็กอีกสองใช่ป่ะ
โอเคก็คือจุดนี้เลย ตั้งแต่จุดนี้ขึ้นไปได้
คือโคตรเท่อะนะ
โอ้โห
กระเป๋าอะไรนะ
ถ้ามันใส่จุกได้นะนะผมว่าเดี๋ยวจัด
ตู้ข้างล่างนะ
มันแค่เพิ่มระยะไกลใช่ป่ะนะ
ฮะ
อ่าแล้วบัตร
แค่เพิ่มระยะไกลปะ
มันไม่ได้มีคุณสมบัติแค่นั้น
ลองรัวให้ฟังหน่อยนะ
ก็คือทันทีที่ยิงไปอ่ะ มันจะเกิด แสบๆคันๆแต่ไม่ถึงกับตายอยู่บริเวณจุดที่โดนยิง
อย่างนี้ก็ต้องเอาเบเกาอะดีนะ
ใช่ถูก
เราก็จะเอามีดไปสู้ สู้เขาไม่ได้
ถูกต้อง แต่ปัญหาคือมันกลายเป็นปืนพก sniper เนี่ยจุดเนี้ยไอ้คุณ จุดเนี้ยไอ้คุณ ขึ้นไปถึงสะพานอะตรงที่มึงยืนอะ
แต่ลองลองคิดดินะถ้าสมมติ ผมยืน
นะลองยิงรัวให้ดูหน่อยได้ไหมครับนะ ว่ามันเท่ากัน
เท่ากัน
เอ่
กระเป๋าสี่
แล้วยิงไกลยิงรัวด้วยปัญหา
อ่า ไอ้เฮีย กูได้ของเล่นแกล้งคนละ ไปโล่หมดไปเท่าไหร่วะ
หมดไป <coughs> เมื่อกี้หมดไปค่าของที่ซื้ออะค่ะสามสิบสองล้านแต่ไม่รวมไม่รวมของที่เรามีอยู่แล้วอะ
เมื่อกี้ผมยืนให้กำลังใจนะผมได้ไปสิบแปดล้านนะเมื่อกี้
ก็แสดง
กล่องกล่องดำอีกสามร้อยกล่อง ไวบีอีก
ทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบกว่าล้านห้าสิบ
ใช่สี่สิบประมาณสี่สิบห้าสิบล้าน
ก็ไม่เท่าไหร่ลงไว้ว่าไอ้หงเบิก
ได้ค่ะ
ของเต็มตัวอะไรนะเพื่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เปียก
คือของเต็มตัวไม่ได้เล่น
อะไรไม่ได้เล่นไว้คุณ
อ้าวหมายถึงนะของเต็มตัวแต่ไม่ได้เล่น
พูดเพื่อขี้อะไรอ่ะ เอาพูดจาหมาหมาอย่างนี้ได้ไงวะ
ก็พูดเรื่องจริง
คุณคุณไปได้ป่ะเพื่อน
มึงใส่หัวไปเลยไปคุณไป พูดจาเฮี้ยๆไม่ได้เล่นแล้วไงวะกูมีภาระที่กูต้องทำทำไมอ่ะ เฮี้ยแม่งยัดแม่ไอ้เฮี้ยนี่จี้ปมกูไอ้สัตว์
คุณน้าเอาอะไรคะ
ยาจะเอาสไน
เอาเพนมา
อ๋อ
เพนเท่าไหร่ครับนะ
เอาเพนมา ยี่สิบไอ้เฮี้ยคุณนี่เฮี้ยปากดีชิบหายไอ้สัตว์
ผมล้อเล่นครับนะผมใช้เล่น
มึงไม่รู้เหรอว่าคนมันอึดอัดขนาดไหนฮะ จนกระทั่งกูต้องไปขายกาแฟที่อื่นจนแล้วก็โดนเขาด่ามาเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ยกูน่าสงสารนะชีวิตกูไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ดีครับ แม่ง เอา เอาเอาร้านกาแฟ
ไอ้โจอี้
มันทำอะไรพี่
เอามาเล่น ไอ้เหี้ยคุณแม่งล้อเลียนกู ไอ้สัตว์ กูขอให้ไม่มีใครเล่นกับมึงเหยหน้าเหี้ยหน้าระยำไอ้หน้าส้นตีน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้ปกติสภาขายกล่องดำเท่าไหร่นะครับ
ล้านสอง
ฮะ
มันไกลเกินคุณกูพูดจริงนะมันคือยิงขึ้นสะพานได้เลย
เมื่อกี้มันยิงขึ้นสะพานได้ผมยังงงมันไกลมาก
ปกติถ้าเป็นราคาทั่วไปอะค่ะพี่วันจะอยู่ที่หมื่นห้าแต่ถ้าเป็นราคาของเก้าอี้จะเป็นหมื่นสาม
ไอ้บอส
อ๋อโอเคครับ
ครับมึงลองขึ้นไปบนสะพาน
ตอนนี้
โอเคฮะ
ครับพี่วัน
เชี่ย กูบอกให้ไม่ต้องใช้แล้ว sniper อ่ะเดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวกูแจกตำรวจในคนละกระบอก
ว่าจังไหนพี่ดำกับเฮียแล้วกูอ้วน กูตีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงกวนตีนไหมเนี่ย
กูตีกูไหมเนี่ยเฮีย เหมือนเหมือน
ไอ้โจอี้มันมันมันอยากสมัครเข้าโอเวอร์ครับอันนี้
โอเคโอเค
มันบอกอยากไปเล่นกับไมกี้ไอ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 ้พวกตระกูลขี้โกหกของมันอะ ไอ้คาวไอ้คาวฟอร์กิตฟีของมันอะ
คาวฟอร์กิตฟีอะ เออเดมตันอีกแล้วตระกูลเดมตันนะ
คนที่จะเอาตระกูลบีอะ
อะ
ไอ้เฮียแม่งผมมองว่าแม่งไกลแบบ
พี่ว่านะพี่พี่มีตะกูซีเยอะไหม
เย็ดเค
คือคือยังไงวะงงว่ะ เออ เอาแล้วเราไม่ได้ใช้เหรอ ไม่ถ้าอยากได้เพิ่มก็มาซื้อได้เป็นคนในดูไว้เหรอ
เย็ดเค โอ้
ได้ก็ให้มาซื้อเลย
วันเม็ดทะลุกระจกเฮ้ย
น้ำเหนียวเก็บไปใช้ไง
หนึ่งเม็ดก็ทะลุกระจกไม่ต้องเคาะไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันยืนเลยนะ
ก็ไงนะโจอี้
เออ
พี่มีสกูซีใช่ไหมครับพี่
แล้วปัญหาคือกูค้นพบความลับของมันอีกอย่างหนึ่ง
ว่าโปรโมชั่นแบบว่า A B แลก C สามตัว
ไอ้คุณ คุณ
นะครับนะ
ลองขึ้นไปนั่งบนรถหน่อย
C มันเกลื่อนไงพี่
เอ้ยไม่เกลือนนะมุงกูไม่เกลือน
แล้วแลก C สามตัวอะไรเงี้ย
มุงกูไม่เกลือนมุงกูมุงกูไม่เกลือน
โอเค ไม่ต้องเสียเวลาเคาะกระจก วันเม็ดทะลุกระจกเลย
ไอ้ลอย
เดี๋ยวมาไปเยี่ยวก่อนเฮียหนึ่งนัดทะลุกระจกไม่ต้องเคาะไม่ต้องเฮียอะไรละเย็ดเคเล่นไงนะเนี่ย ต้องตีจริงๆโอ้โหและฉันก็ได้ค้นพบพลังพิเศษ ของ MK สาม
โอเค
โทษโทษโทษ
อ้าว
เกือบแตกกู
เอาไปปล้นเลยเพื่อนของเต็มตัวชัวร์
หมื่นสาม
ยืนอยู่ข้างบนหล่นพี่วะบนสะพานอะ
อะไรวะเมื่อกี้เหรอ เชี่ยไกลไปวะวะ
ยิงไกลจัดอะพี่ ตะเกียงเยอะใส่จุกไม่ได้
เดี๋ยวจุกมา
แบบว่า ยิงยิงคุณลิงเนี่ยเราทำท่าเช่นนี้
มาอีกไม่จุกปืนสาม
จะเข้าไปที่สภาเรียบร้อยโดนยิง
มันน่าจะมีอยู่นะ
โดนดักเกิด
สองผมก็เป็นขยะเลยดิถ้าผมขึ้นปืนสาม
ก็ไม่นะไม่เชิงวะ ปืนกูว่ายังไงก็ยังมีค่าอยู่ดีวะ
ไม่ใช่จุกจุกปืนสองอะพี่
อ๋อจุกเออแต่จุก
ทำไมเขาไม่ทำให้มันใส่ด้วยกันได้อะ
ไม่รู้วะมึงถามเลยนะวิ่งถือไม้นะมึงถามเลย
ทำไมมึงไม่ทำไมมึงถึงไม่ใส่จุกอันเดียวกันได้ไหม
เฮ้ย ตัวเดียวมึงมีเงินส่งแกงเลยนะเพื่อนจีตัวเดียวเพื่อน
โอนมาโอนมา
สบ มึงลองเลยเพื่อน
อยากรู้ว่ามีของอะไรบ้างวะ มันถืออะไรบ้างวะไอ้ไอ้ลอย
บึมบึมอ่ะ
น่าจะได้รถประมูลอ่ะ
น่าจะมีตัวอะไรเฟกที่ยังอ่ะ
ข้างแล้วอ่ะ
ไปเพื่อน
ข้างเลยอ่ะ
ไอ้ลอยพี่
ข้างจัดเลยอ่ะไม่ต้องเคาะกระจก ไม่ต้องเคาะกระจกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
เท่จริงนะสีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมัน
ถือไม้ทำไมวะสิบเจ็ดอัน
คือมันปกติมันก็ต้องยิงกระจกทิ้งก่อนไม่ทีหนึ่งอ่ะใช่ แต่นี่คือแม่งยิงทะลุกระจก
มันน่าจะเป็นที่ว่า
วันเม็ด
ยศยศกัปตันกับยศไอ มันมีปอกเหลืองแล้วก็ปอกฟ้าใช่ไหมก่อนหน้านี้
ได้ยินเสียงอะไรมายินหูวะ
ซึ่งยศยศปอกเหลืองกับปอกฟ้ามันมันเหมือนกันเลยแต่แค่ว่าเขาเขาไม่ได้แอดให้แค่นั้นเอง
ตกใจเลย
เฮ้ย
นะครับ
ว่าไง
ถึงสภาจะปิดทำการอ่ะแต่ผมขอซื้อกล่องเตรียมอาวุธได้เปล่า
ฮะ
ผมซื้อกล่องเตรียมอาวุธได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาไม่ได้แอดอยู่
ถาม
ไหนๆนะก็ไม่อยู่แล้ว
คุยกับเมโลเอง
เอ้า เมโลก็บอกให้ถาม
ผมมีผมมีกล่องดำขายหมื่นห้าไหมครับพี่เมโลขอซื้อกล่องดำตอน
มึงจะมึงจะมึงจะขึ้นปืนสามใช่ป่ะ
กล่องดำเหรอครับตอนนี้สภาพปิดอะครับเนี่ย
ไม่ให้งั้นไม่ขาย
เอ้า เอ้า
ไม่มึงมึงมึงต้องถามเมโลเองโหเฮียกูคนพบพลังพิเศษ
เมโลเมโลก็ถามน้าอยู่ดีอ่ะ
ใช่ค่ะต้องอยู่ที่คุณน้าค่ะ
ปืนเฮียเนี่ยนอกจากจะยิงไกลแล้ว
ทำไมครับนะ
ฮะ
ทำไมยิงกันแล้วไม่ต่อครับ
ตะกี้ไง
ก็คือมันไม่ต้องเคาะกระจกเลย
จอกก่อพี่
ปืนสองอ่ะมันต้องมันต้องเคาะกระจกก่อน แต่ปืนเฮียเนี่ยเม็ดเดียวเลยวันเม็ด
ใช่เหรอนะ
อ้าวก็ตะกี้กูยิงตำรวจยิงไอ้คุณ
เฮ้ยคุณลองนี่คุณลองนี่
ผมลองนี่ผมลองจริงเหรอ
มันมันน่าจะเป็น damage มันสองป่ะ
ใช่เมื่อกี้ผมยังไม่ลงรถเลยนะที่ผมอยู่บนนะนะยิงผมทะลุกำแพงหล่นเลย
เฮ้ยบอสอันนี้เกินอันนี้เกินไอ้สัตว์
ได้ไหมนะผมขอซื้อกล่องเตรียมอาวุธหน่อย
ได้อะไรนะ
ผมขอซื้อกล่องเตรียมอาวุธหน่อย
เอางี้ดีกว่ามึงคุยกับเมโลเอง
ครับพี่
ไอ้โจอี้มาขอ
ไม่แล้วไอ้เฮียนั่นขับไปไหนจะให้กูลองไหมนะ
ขอขอซื้อหน่อยได้ไหมครับ
ลองคุยมา
พี่อ้วนต้องต้องต้อง
หาเต้เรือถูกครับพี่
นะครับขอซื้อหน่อยได้ไหมครับ
ฮะมึงจะเอากี่กล่องเอางี้
พันกล่อง
เป็นไอจีแทน
พันกล่องไม่ขายขายสองพัน
แล้วยิงหน่อย
จบปะจบปะกูบอกแล้วว่ากูค้นพบพลังพิเศษ
นั่นเดี๋ยวกูลองซ่อมใช่ป่ะไอเนี่ยเดี๋ยวกูลองยิงกู
โอ้ไอ้ควายเอ้ยมันต้องเคาะสองนัดสรุปไม่ใช่เป็นที่ปืนไอ้เคียแม่งแก้รถมาเป็นทั้งประเทศพ่อเคเซอร์ยิงหล่นนายกนายกครับถ้าเกิดว่าปืนสองยิงเม็ดเดียวหล่นอ่ะนายกเตรียมปิดเมือง
รวยนะ
เพราะว่าผมกดซื้อถังน้ำมันสามรอบก็ไม่ได้ถังสักถัง
กูขับออกไปก่อนนะแล้วมันเหมือนภาพ
ได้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 
ไม่รู้พี่
พี่อ้วนต้องต้องน้าเลยค่ะพี่อ้วน
นะผมขอซื้อหน่อยได้เปล่าครับ
อะไรอ่ะมึง
ขอซื้อกล่องเตรียม
อยากได้กล่องติวครับนะ
มึงมาซื้อตอนไอ้นี่
เสียดายมีกล่อง
เมโลมีมีขายเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่สองพันค่ะ
ไม่เอาไม่ต่างกัน
ไม่ทำไม
ไม่ปกติมันต้องยิงกระจกแตกก่อนเลย
เออ
เมโล
ตอนนี้มันเหมือนไม่มีกระจก
เมโล
ไม่มีกระจก
นะ
ติดต่อตู่
เลยอ่ะ
ไม่แต่พี่
เขาจะเอาเท่าไหร่คะ
เออ
ไม่เพื่อนมันสรู้อ่ะ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
ต่อตู่
ลองลอง
ต่อตู่เรื่องนู้นป่ะ
นี่นี่นี่ซินโตโน่ก็ได้
ต่อสู่เรื่องเรื่องอะไรคะนะ เรื่องรถเหรอ
เพื่อน
ไม่อันนี้เห็นกระจกนะ
ใช่เห็นกระจกแต่ยิงทะลุเลย
มึงขึ้นห้าร้อยโลดิเดี๋ยว
อะไรอะไร
เอางี้แล้วกันเมโล
ไอ้คุณลองขึ้นหน่อยคุณ
มึงมึงมีเราเรามีของอยู่เท่าไหร่ทั้งหมด
รถมึงมีกระจกหน้าใช่ไหมนะ
มีสองพัน
ใช่
โถเปิดขายเลย เปิดขายให้หมดไปเลยก็ได้ไป
ตกเลย
ไอ้อ้วนเอาพันหนึ่งแล้วก็ที่เหลืออีกพันหนึ่งอ่ะเปิดเปิดขายฮะ
ตู่มาแล้วค่ะ
ตู่ครับ คือตอนเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ยิงวันเม็ดล่วงลงจากรถเลยครับ ไม่ต้องเคาะกระจกก่อน
ของพี่วันพันหนึ่ง
ของ เอ็ม เค ทู หรอ
กระจกต้อง
เอ็ม เค ทู เอ็ม เค ที เอ็ม เค โฟร์ มันยิงแป๊กเดียวเลยครับ
อัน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 นี้ลองลองลองนั่งหน่อยผมจะลอง
เดี๋ยวต้องซ่อมรถก่อน
ต้องซ่อมรถก่อน
เดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวกูซ่อมให้
มันยิงทะลุรถเลยครับเนี่ยมันมีกระจกอยู่แต่
ร้อย
ไปเลย
เม็ดเดียวเลยเหรอไม่มีโอกาสเลยเหรอ
แต่รถคุณกระจกไม่แตกคันอื่นแตกนะแต่ตกเหมือนเดิม
ปีอีกรอบไปเลย
กูก็นึกว่ามันเป็นพลังพิเศษของ เอ็ม เค สาม อืมไม่ใช่
รถรถรถคุณนี่คือไม่เห็นกระจกแตกเลยทะลุไปเลย
อันเนี้ยมีกระจกมีกระจกไอ้ครูยิงกระจกหน้าดิครับ
ไม่แต่คันนี้มันเหมือนไม่มีกระจกอ่ะกระจกมันไม่แตกด้วยข้างๆก็ไม่แตก
มันทุกคันครับ
เดี๋ยว
รีบไปไหนดิว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ครับหน้าซีดโอ้โหโอ้โห
นะครับเมื่อกี้ผมยืนให้กำลังใจนะผมได้ไปสิบแปดล้านนะเมื่อกี้
อ่าโอเคโจยโอเค
เพื่อน
เซนโตกระจกร้าวปะไม่ไม่ไม่ร้าวพี่
ซ่อมดิแป๊บพี่เปิดเป้าก่อน
เย้เปิดเป้าก่อนไอ้โรคจิตบ้ากามนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ก็ต้องเปิดเป้า
คนละเป้านะ
เอ้ยอย่างนี้เท taser ไอ taser ก็เหมือนกันปะ
ขึ้นไปขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งบอกคนนั่ง
ซ่อมด่วนวะต้องลองซ่อมดู
คนนั่งคนนั่งตะกี้กูยิงคนขับไปแล้ว
เปิดกระเป๋าไม่ได้
ทุบกระจกแตกไหมพี่คุณลองทุบดูดิ
เออทุบกระจก
แตกปะ
ไม่มึงมึงมึงไปลองไอ้นี่ก่อนไหมเพื่อน
พี่เหมือนมีกระจกเลยนะพี่
ไม่กลัวมึงไปลองแต่งกระจกไหม
ครับ
โอเคอ้วนมึงจะทำ เอ็ม เค สาม ได้ยังอ่ะของมึงเยอะนี่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นเลยครับ
โอ้ยขึ้นอยู่แล้วคืออย่างน้อยสิบกระบอกอ่ะเฮียแก๊งเสก
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
แก๊งมึงเสก
สามกระบอกก็พอแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมลองลองลองเปลี่ยน
เนี่ยพี่ปกติก่อนเรายิงมันต้องทุบกระจกไม่ใช่หรอ
โอ้โหเรียบร้อย
ไม่ต้องทุบอ่ะทีนี้ไม่ต้องทุบแล้วกระจกอ่ะยิงได้เลย
เฮ้ยแต่ความจริงอันนี้ก็มันดีนะ
ไม่ต้องทุบอยู่แล้วคันเนี้ย
ความจริงก็มันดีนะ
เหมือนไม่มันมีหลายคันเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เซนโตก็เป็นอ่ะเซนโตนัดเดียวล่วงเลย
เชี่ยแม่งยิงไกลว่ะ
มันเหมือนไม่มีกระจกรถปะมันไม่ต้องทุบแล้วอ่ะพี่วันมัน
อันนี้คือมันตกทุกคันเลยใช่ไหมนะทั้งทั้งปืนสามปืนสองปืนหนึ่ง
ใช่
กระจกดิพี่วัน
taser ด้วย
เฮ้ยแต่ต้องทุบอยู่นะ
taser ด้วย
หนักเลยคราวนี้
รถรถพี่คุณน่าจะเป็นรถ
อ๋อไม่มันเป็นเป็นเป็นปกติมันเป็นปกติ
นี่ไงอ่ะไอ้ครู
มันมันแบบรถรถมอสอะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซ่อมแล้วมึงขึ้นไปนั่งแล้วกันนะ
นี่เนี่ยซีแปดก็ได้เนี่ยรถรถล้านก็ได้นะเนี่ยรถล้านรถล้าน
ไหน
เขายิ้มเลยเนี่ย
คุณคุณของกูนี่หว่า
เฮ้ยเออว่ะกูยิงแต่รถประมูลนี่ว่ะ
เดี๋ยวผมลองยิงรถล้านก่อนนะ
เดี๋ยวกูซ่อมให้เดี๋ยวกูซ่อมให้
ผมผมลองยิงห้าร้อยโลแล้วครับตกเหมือนกัน
ซ่อมให้เขายัง
เนี่ยเดี๋ยวผมซ่อมคันนี้ก่อนนะเนี่ยอันนี้กระจกแตกอันนี้มีกระจกด้วย
ไอ้ดิวลองขึ้นห้าร้อยโลใหม่ดิเพื่อน
ห้าร้อยโลก็ตกนะนะ
มันกระจกมันแตกอยู่
กระจกหน้า
อันนี้ติด
อ่ะอันนี้กระจกมาละ
<laughs> เป็นทุกคัน
มันมันยิงทะลุมัน
เรียบร้อยปิดมืออีกรอบ
เหมือนกระจกแค่มีมีให้เห็นอะเหมือนแค่
มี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 ให้เห็นเฉย
เฮ้ยแต่ว่า
คนอีคนเห็นบั๊กก็เป็นเราเพื่อนใช่ป่ะคุณอย่างนี้เราได้เงินฟรีนายกสองคนหารสองชิวๆ
เอ้าพี่ผมก็อยู่กับพี่นี่เมื่อกี้
เอ้าความจริงแล้วคนที่ได้เงินควรเป็นกูโอเคโอเค
ไปแล้วครับพี่เบ้สวัสดีครับ
เฮ้ยแต่ความ
ความ
ความจริงเป็นแบบนี้ก็โอเคนะ
ครับ
taser ยิงร่วงไง
ไปตู้ล่าง
เม็ดเดียวเลยนะ
ไม่เป็นอีก feel หนึ่งเลยนะแบบว่าคนที่ยิงแม่นก็คือได้เลย
นะครับผมมีผมมีอะไรมาดิวครับนะ
อะไรวะ
คันนี้ คันนี้ดีวีขอขอซื้อต่อผมสิบล้านผมขอมาจำจำไว้กับน้าก่อนได้ไหมครับ
ไม่ก็คือเอาง่ายๆเลยมึงซื้อมันไม่ใช่ ซี แปด ไอ้นี่นี่ใช่
ใช่ครับแต่ว่ามันแบบทะเบียนของพี่ดำเขาแบบกระเขาเอาเลยอะถ้าสิบล้านเขาเขาเขาไปหาเขาได้เลย
แล้วทำไมทะเบียน
ขอจำนองไว้ก่อนนะครับ
ไม่ทำไม
กดร้านมาครับอันนี้
อะไรนะ
กดร้านมาครับผม
กดร้านมาได้ ดี โอ วี เหรอ
ดี โอ วี ตองหก
อ๋อ
ขอขอขอจำไว้ก่อนนะก่อนได้ไหมครับสิบล้าน
ไม่คืออย่างนี้คือกูชื่อศิลาสิ
ไม่ใช่ก็ก็แบบว่าถ้าแบบว่าถ้าถ้าผมไม่ไม่ตามกำหนดก็แบบการันตีสิบล้านได้อยู่แล้วนะ
ไม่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 
โอเคครับนะ
ไม่มีตังค์เมื่อกี้กูโดนโจอี้หลอกไป
หลอกอะไรครับนะไม่เกี่ยว
โจอี้แม่งมาแช่งกูเลยแม่งก็ไอ้นี่เว้ยมึงคิดดูดิ
แม่แม่งพูดคำว่าไม่แตกทีเดียวเลยนะ
เออกูแตกเลยแล้วแล้วตอนที่แม่งพูดกูแตกพอดีเลย
ไม่ครับนะผมหวังดีนะครับ
โอเค
แต่แต่ในใจผมให้ร้านติดอยู่แล้วไงแต่เป็นโชคของผมด้วย
อ่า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 โอเคโอเคโอเคปืนงานเนี้ยปืนสามกืนเมืองพ่อมึงไอ้เหี้ยมันยิงข้ามโลกเลยนะเว้ย
สกูบีหาแรก ซีไม่ตี
เนี่ยไปโลดู
มันมี บี หาแรก ซีว่ะ
พูด